안녕 สวัสดีค่ะจียอนนะคะ วันนี้จียอนจะมาบอกเคล็ดลับของจียอนค่ะ ที่ทำให้หน้าจียอนเนี่ยดูเนียนเด้งแดดแรงแค่ไหนก็ไม่กลัวค่ะ เพราะจียอนจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้เลยค่ะ ยังไม่เห็น เพราะว่าจียอนจะยังไม่โชว์ค่ะ อยากดูไหมล่ะ จ้างสิ <laughs> ตัวนี้เลยค่ะ นี่ Earth BB Cream Smooth and Cover ค่ะ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกเลยจียอนจะให้ดูนะคะ เกลี่ยง่ายด้วย เสร็จแล้ว พร้อมไปดีแดดแล้วค่ะ ไปค่ะ ลุย ตอนนี้เจียนก็อยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ ซึ่งทุกๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าสวนจตุจักรเนี่ยร้อนแค่ไหน แต่เจียนไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเจียนทา EARTHs กันแดดเนื้อบีบีมาแล้ว ดูไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเอาอยู่แค่ไหนนะคะ ไปค่ะ ระวังรถ <laughs> มาจตุจักรก็ต้องช้อปปิ้งสิคะ รออะไรคะ ใครจะจ่ายตังค์ให้หนูอ่ะ ขอตังค์หน่อย ตัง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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เท่าไรคะ ให้ฟรีเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ตอบไม่ถูก
หน้ามันอ่ะ แม่ค่ะนะคะ นี่ของหนูนะคะ ใช้กระดาษมันเหมือนกันนะคะ
เนื้อเนียนอ่ะ
เนาะ
ใช่ เราไม่กลัวแดดค่ะ
เราไม่กลัวแดดค่ะ EARTHs กันแดดเนื้อบีบีค่ะ ซึ่งจียอนถ่ายอยู่ตอนเนี้ย
ตัวเองใช้เองด้วยหรือเปล่า
ไม่เชื่ออีกแล้ว บางมากเลยค่ะ
เฮ้ยก็เกลี่ยง่ายเนาะ
มันดีจริงๆ เราไม่กลัวแดดค่ะ
เราไม่กลัวแดดค่ะ
หิวแล้วว่าพาอะไรกินแบบแซ่บๆดีกว่า ส้มตำเผ็ดแม่ค้าคะแกล้งหนูปะเนี่ย EARTHs กันแดดเนื้อบีบีนะคะ สามารถเติมระหว่างวันได้เลยค่ะ มันมีส่วนผสมแร่อัญมณีเข้าไปก็เลยทำให้แบบหน้าผิวแดงเนียนไม่เยิ้ม อันนี้คอหมู
อันนี้หมูกอและค่ะ
อันนี้หมูโตแหล
หมูกอแระ
อ๋อหมูกรอบ
ค่ะนี่คอหมู
หมูอยากเยิ้มเลย แต่หน้าหนูอะไม่เยิ้มไม่คาบ ร้อนมากจริงๆค่ะ นี่ไม่โกหกนะคะ34 34แต่หน้าหนูยังไม่เยิ้มเลย เห็นไหมคะสวยแปะ ไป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 กันไปกันเดี๋ยวเลยเร็ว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  วันนี้เจียนสวยมากค่ะ ไม่ต้องกันหมวกด้วย ไม่ต้องกัน
ไม่ต้องใส่หมวก
ใช่ ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ค่ะ <laughs> มีกลุ่มสาวๆอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำอะไรกันคะ
มาช้อปปิ้งค่ะ
วันนี้ มาช้อปปิ้ง เราไม่กลัวแดดค่ะ พูดมั่วอีกแล้ว 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ว่าหน้าจียอนเนี่ยยังเนียนเด้งอยู่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะจียอนอยากกินอะไรแบบหวานๆอ่ะ ไปกินอะไรหวานๆกันไหมคะไหมคะ ไปค่ะ ไปค่ะ กันน้ำกันน้ำ เขากำลังเปิดร้าน อ้าวสวัสดีค่ะ เอามีคน <laughs> อันยัง เราไม่กลัวแดดค่ะ
เราไม่กลัวแดดค่ะ
ไปพร้อมกันกันสิ วันนี้อยู่กลางแดดทั้งวัน เดินเล่นทั้งวัน หน้าจียอนยัง เนียนเด้งสวยไม่เยิ้มเลยค่ะ ยอมใจจริงๆอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ Earth กันแดดเนื้อบีบีดีดีจียอน confirm นะคะ
ดีดสุดทุกแดด EARTHs กันแดดเนื้อบีบี